Audio Jungle. Audio Jungle.
ของเล่นของใช้ สมุดดินสอ เมื่อใช้แล้วหนอ ต้องเก็บให้ดี เก็บเป็นหมวดหมู่ นั้นดูเข้าที่ เก็บนู่นเก็บนี่ หาง่ายจังเลย
หน่วยหนูทำได้ หนูทำได้นะคะ ก็คือความสามารถของเด็กๆที่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ เช่น อาบน้ำ แต่งตัว ล้างหน้าแปรงฟัน รับประทานอาหาร หรือเล่นของเล่นแล้วเก็บให้เข้าที่ค่ะ เริ่มจากการอาบน้ำ เด็กๆควรอาบน้ำวันละ2ครั้ง และแปรงฟันวันละ2ครั้ง ก่อนและหลังตื่นนอน การล้างมือ เด็กๆต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ ยิ่งตอนนี้สถานการณ์โควิดระบาดมาก ไม่ว่าเด็กๆจะก่อนรับประทานอาหารหรือหยิบจับอะไรก็ตาม เด็กๆต้องล้างมือให้สะอาดค่ะ การแต่งกาย เด็กๆจะต้องแต่งกายให้ถูกต้องและแต่งกายด้วยตนเองนะคะ การรับประทานอาหาร เด็กๆจะต้องรับประทานอาหารด้วยตนเอง ไม่มูมาม แล้วก็รับประทานอาหารให้หมดจานค่ะ การบ้าน ให้เด็กทำใบงานเรื่องหนูทำได้ ใบงานที่1ถึง5ก็คือวันละ1ใบงานนั่นเองค่ะ ใบงานที่1คำสั่ง ให้นักเรียนระบายสีกิจวัตรประจำวัน ที่นักเรียนต้องทำที่โรงเรียนให้สวยงาม เริ่มจากคำแรกแปรงฟัน และก็คำที่2พับผ้าค่ะ ใบงานที่2คำสั่ง ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่เครื่องแต่งกายที่เหมือนกัน แล้วระบายสีให้สวยงาม ใบงานที่3คำสั่ง ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบชื่อพฤติกรรมที่สัมพันธ์กับภาพและระบายสีให้สวยงาม เช่นภาพแรก เขาทำอะไรอยู่คะ มีทำความสะอาดห้องเรียน หรือว่าแปรงฟัน ภาพที่2ล้างมือหรือเก็บของเล่น ภาพที่3ดื่มนมหรือรับประทานอาหาร เด็กๆวงกลมให้ถูกต้องและระบายสีด้วยนะคะ ใบงานที่ 4 คำสั่งให้นักเรียนระบายสีภาพที่แตกต่างจากภาพอื่น แล้วระบายสีให้สวยงามค่ะ ใบงานที่ 5 คำสั่งให้นักเรียนระบายสีภาพพฤติกรรมที่นักเรียนควรทำหลังตื่นนอนให้สวยงามนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ วันนี้ครูผักกาดกับครูตั๊กต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ